ครับ
อันนี้เจ้าภาพหลักเลย
เนาะ เพราะว่ามีบ้าน
ฝันที่ไงอะพี่ทำไม
โดดๆเนาะ
ทำกระท่อมนี้มีฝันมีอะไรไหม
ไม่มีทำด้วยใจบริสุทธิ์
อ๋อบริสุทธิ์
ไม่เคยฝันเห็นเลย
หลวงปู่น่ะ
หลวงปู่ไม่เคยมาให้ฝันเห็นเลย
อ๋อครับ
แล้วจิตเราเห็นในรูปเราก็อยากทำเราก็ทำเลย
อ๋อ
ทำเลย
ครับ
ใช่
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
120,000
120,000
ทำหมด 120,000
อันนี้ 120,000บ่
ใช่
โอ้ตัวเลขสวยตัวเลขสวย
120,000สองเท่าไหร่
ทะเบียนรถเด
<chuckles>
ไม่รู้เท่าไหร่ต้องไปถามพิทัศน์
ทะเบียนรถพี่ไล ทะเบียนรถพี่ไล1020บอกถ้าหนูจำไม่ผิด
อืม
เออใช่วันนั้นไปหลวงปู่สิริงูวิ่งตัดหน้าไปพระบาทบัวบาน
1020 งวดนี้ใช่ไหม
ครับ
ใช่
ทะเบียนอะไรนะ
เมื่อวันที่3 4 5งานวันเกิดหลวงปู่วันที่5แม่ชีบวช3
อ๋อ
4 5 3วัน ขับรถไปงูวิ่งปื๊ดตัดหน้า
ทะเบียนอะไรนะแม่
อืม
ทะเบียน1020
0
20เนาะ
ค่ะ
อ๋อเนาะ
20
จำทะเบียนรถยากมากเลย
<chuckles>
ทะเบียนรถเนี่ยไม่เคยออก
จะออกงวดนี้ละวะกระโดด
พอดีมันตรงกับ
สวยไหม
ที่สร้างหมดเป็นแสนแสนกว่าเนาะ
ให้พระอาจารย์ขึ้นก่อนวะ
แสนกว่า
เอาผ้าสีผูก
120,000
120,000ก็ตรงทะเบียนรถ
พวงมาลัยมาป่ะ
1020ค่ะ
พวงมาลัยสีมาป่ะ
11ปู่หลวงปู่
49 ปู่มาบอก
บอกใครคะ บอกพี่ไล อ๋อบอกพี่ทัศน์บอกว่า
1149
1149มาเข้าฝันบ่ค่ะ
นั่งคุยกัน
อ๋อ
นั่งคุยกัน
บอก1149
เขานั่งคุยกัน
อืม
ก็นิวมาแต่วันนู้นแล้ว
อื
มาก่อนแล้วเอาของมาลงก่อนแล้ว
ม อ๋อเอาของมาลงไว้ก่อนแล้วอืม อ๋อพี่ทัศน์ก็เลยบอก อืม
มีอะไรแกก็จะโทรหาอยู่
อ๋อ
จ้ะ
แต่พี่ทัศน์ยังไม่ได้พูดเลย เออ ดีนะ
ยังเป็นความลับอยู่
ดีนะที่น้องนิวบอกก่อน
ได้รู้ก่อนใคร
ใช่ได้ก่อนช่อง พี่ๆเขา <chuckles> อืม
ขออนุญาต หลวงปู่จะเอามาถวายให้ที่นี่นะคะ หลวงปู่พญานาคนะ
<laughs>
ปู่เตียงนอนผ้าห่มมุ้ง
พิทัศน์คือรู้ใจกันแท้เอาโอเคครับ042 042นะครับ เป็นแนวทางเลย042
วิวาเทมิ สวากขาโต
ป้าช่าง ค่ะท่านผู้ชมนะคะไม้กระท่อมไม้พยุงนะคะหลังใหม่นะคะท่านผู้ชมคะ แต่ก่อนก็อยู่ฝั่งนู้นนะคะอยู่ฝั่งนู้นเด้อนะคะ กระท่อมไม้พยุงรื้อจากตรงนู้นมานะคะแล้วก็มาสร้างตรงนี้นะคะ กระท่อมหลังใหม่เด้อนะคะกระท่อมไม้พยุงของหลวงปู่สวงนะคะ อยู่ที่สวนยางของพี่ทัศน์นะคะ 20ตรงทะเบียนรถของ พี่ไร <laughs> โอ้นะคะก็ขณะทำพิธีนะคะท่านผู้ชม ก็มี มะพร้าวนะคะ2ลูกตกลงมานะคะนี่ ได้ยินเสียงตุ๊บเลยนะคะ เกือบโดนแล้วค่ะ <laughs> จ้าถ้าเดินไปอีกนิดนึงโดนแน่นอน จ้า ขณะทำพิธีก่อนหน้านั้นก็ไม่เห็นตกเนาะค่ะเนาะ ก่อนที่ยังไม่ทำพิธีไม่เห็นตกเลย พอมาทำพิธีนะคะวันนี้ก็ลูกมะพร้าว2ลูกนะคะก็ตกลงมา ค่ะ20หรือว่า1122นะคะ
ตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลังคังสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาตาปิโรปิตมนังอติอันตภูตังเตจะสาภวตุเตชยมังคลังคังนันโทปนันตภุชคังวิพุทังมเหติงปุเตนะเทระภุชเกนะธรรมาปยันโต
หม้อนะคะเป็นหม้อเก่าๆนะคะของหลวงปู่สวงนะคะที่
เอนโทปเทสวิจินาชิตวามุนินโท
ใช้นะคะตั้งแต่หลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่เด้อนะคะ
ตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลังคังโลกาเดสุตตเตสตุตาตาตังธัมมังวิโสจิตุติเมปิปกาปิตานังญาณากเทนวิจินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลังคังเอตาปิพุทธชยมังคลาตคาทาโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันดี
ข้างหลังกระท่อมของหลวงปู่นะคะแต่ก่อนนะคะพี่ทัศน์ก็ได้บอกว่าหลวงปู่สวงนะคะก็ได้มาอยู่ ที่ สวนยางนะคะที่สวนยางของพี่ทัศน์นะคะ อันนี้คือกระท่อมหลังใหม่เด้อนะคะที่ พี่วิไลเจ้าภาพนะคะ ได้สร้างให้ใหม่นะคะ กระท่อมไม้พยุงหลังใหม่นะคะ หลังเก่าก็ เสาหายนะคะผุพัง ก็ยังไม่ผุไม่พังเท่าไหร่หรอกนะคะท่านผู้ชมเนาะเพียงแต่ว่าเสา ของกระท่อมนี้มันหายนะคะโดนขโมยลักไปเนาะ ก็เลยมีเจ้าภาพก็คือพี่วิไลนะคะได้สร้างให้ใหม่ นะคะ
กระท่อมหลวงปู่สวง
ประจำที่แห่งนี้
ประจำที่แห่งนี้
ขอปู่สวง
ขอปู่สวง
ขอองค์หลวงปู่สวง
ขอองค์หลวงปู่
และคณะสงฆ์
และคณะสงฆ์
โปรดรับ
โปรดรับ
กระท่อมหลังนี้
กระท่อมหลังนี้
เพื่อประโยชน์และความสุข
เพื่อประโยชน์และความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ เราเนี่ยมองไปเอาจะคนชาวสร้างได้แล้วก็ กำไรก็ให้กลับไปรวยมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงด้วยทุกอย่างนั่นแหละ ช่วยทำลายเด้อตามไปบอกปู่บอกเจ้าของก็ดูแลด้วยปู่
กู้สักกู้ สักกู้เป็นไร
หนูจะสร้างนี่ไงพ่อ
โอ้เหรียญรุ่นนี้
องค์หลวงปู่ที่มีพญานาค
ใช่มีเหรียญรุ่นนี้บ้าง
สวย
ครับปี36ที่ผมเคย เล่าเลยครั้งหนึ่ง
ครับ
ครับแต่ท่านนั่งจะนั่งเอาตูดลงกับพื้น ครับ แล้วก็ ตักกับไอ้เวียแดงก่อน <laughs> แต่จานผมผสมกับตัวใหม่ผมเลยยังไม่ได้คัดขึ้นมา
อ๋อ
ครับแล้วจานอีกบางส่วนที่อยู่ในบาตรก็ให้พี่ไปคนหนึ่งอยู่ร้อยเอ็ด ไปอยู่ขอนแก่นที่ ถวาย รูปเหมือนวันนั้นนั่นแหละ
อันนี้ใช่ไหมคะพี่ทัศน์หม้อ22ที่มันออกไปแล้วตรงนั้น
ไหนออก22ตรงไหน
เนาะที่พี่ทัศน์
ทำไมอันนี้ก็อยู่ข้างล่างที่เขามาพัฒนาเขาถูก
เอาบอก
ครับ
เคยออกไปแล้วเนาะ
ตัวนี้ก็ตัวนั้นเพราะหลวงปู่จับทั้งหมดเลยจะมีหม้อแกงหม้อข้าว แล้วก็ชนังกระเตี้ยก็อยู่ข้างล่าง
ครับ
ครับ
นั่นเป็นหม้อไงพี่ทัศน์มันมีเลขมีเบอร์อยู่
มันจะมีเบอร์อยู่
ตอนนั้นพี่ทัศน์ฝันถึงหม้อนี่แหละ
หม้อนี่บอกที่
ก็เลยมาขัดดูมันออก22
ตอนออก422
ค่ะ อันนี้ละมั้งนี่
ไหนพี่ทัศน์
สงสัยจะเป็นอันนี้
ตัวนี้แหละนี่ขาวๆแต่ผมมองไม่เห็นหรอก
22
ครับ
นี่บอก
สุรินทร์ เอา
มันจะออกตรงนี้บอกพี่ทัศน์
ครับ
หลวงพ่อคูณมาให้
พี่สมุทรไปรับอันนี้
หลวงพ่อคูณมาให้
โอ้ขอบคุณ
ใช่ไหมพี่ทัศน์
ขอบคุณ
น่าจะใช่
3 ใบสุดท้าย
22บอก
ครับ
ไอ้น้องชื่ออะไรก็ไม่รู้น่ะ
ค่ะตอนนี้พี่ไล่นะคะท่านผู้ชม เอาของจริงตัวนี้ของจริงบอกพี่ทัศน์
ของจริงเลย
อ๋ออันนี้ของจริงเนาะอ๋อพี่ไดให้หนูยังนึกว่าอัน
60
60บอก โอ้สาธุสาธุนะคะพี่ไล
แล้วองค์จะยังไงเนี่ยพี่ยุทธก็อธิษฐานจิตแล้วกันเวลาทำอ่ะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะออกมาสวยกว่าองค์แรก นะ ก็อยู่ติดกระท่อมบ้านลุนนี่แหละ
เปิดเสียง
ก็นะ ฉันจะกลับมาเดือนตุลากฐิน ก็เป็นสุภาชดาเพิ่มจิตนะ ฉันเป็นคนสองสัญชาติต้องใช้สองชื่อ เดี๋ยวทิศพันธ์ก็มีชื่อฉันอยู่แล้วล่ะ ทิศพันธ์ก็มีอยู่แล้วโอเคได้ไม่มีปัญหาขอบคุณมากๆเลย
เท่าแกหมดจริงๆได้แล้วค่ะ
ไหนดูค่ะ
โอ้ขอบคุณ
โอ้อยากได้
เลย
เอาสองใบบ่คะ
จ้ะ
บัตร
ได้หน้ารถหน้ารถ
ใบหน้ารถเนาะ
จ้ะจ้ะ
อยากได้ได้จริง ๆ นะคะ
ได้จริง
อ๋อที่สร้างกระท่อมนะคะ กระท่อมหลวงปู่สวงรุ่น ET 2536 319นะคะ มีนา 2566 เด้อนะคะ กระท่อมหลังเก่า จ้ะ รื้อมาไว้ตรงนี้แล้วก็กระท่อมหลังใหม่ก็ คือเป็นไม้ใหม่หมดเลยนะคะ อันนี้อันเก่าก็มาไว้ตรงนี้นะคะ